สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ วิดีโอนี้ทำนายว่า พอล ไซมอน นักร้องนักแต่งเพลง ชื่อดังแห่งวงไซมอน แอนกาฟังเกล จะเสียชีวิตในวันที่ 31 สิงหาคม 2025 ปัจจุบันมีการคาดการณ์ว่า พอล ไซมอน จะลื่นล้มในวันที่ 30 สิงหาคม และจะเสียชีวิตในวันที่ 31 สิงหาคม อันเป็นผลจากอาการบาดเจ็บ พอล ไซมอน มีเพลงฮิตเกี่ยวกับการลื่นล้ม และนี่เป็นวิธีหนึ่งที่พระเจ้าทรงสื่อสารว่าพอล ไซมอน จะลื่นล้มในวันที่ 30 สิงหาคม และจะเสียชีวิตในวันต่อมา ในขณะนี้ไม่มีข่าวคราวเกี่ยวกับสุขภาพของพอล ไซมอนเลย ไม่มีข่าวคราวเกี่ยวกับสุขภาพของพอล ไซมอน แม้แต่น้อยในสื่อ นอกจากนี้เขายังเพิ่งเสร็จสิ้นการทัวร์คอนเสิร์ตเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม ดังนั้นนอนวันที่ 6 สิงหาคม เขาก็มีสุขภาพแข็งแรงพอที่จะแสดงคอนเสิร์ตได้ แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเขาจะเสียชีวิตจากการล้ม สุขภาพของเขาจึงไม่เกี่ยวข้องอยู่แล้ว ดังนั้นการทำนายการเสียชีวิตของชายชราคนหนึ่ง ซึ่งมีอายุ 83 ปี บอกว่าเขาอาจมีชีวิตอยู่ได้อีก 7 ปีจึงเป็นเรื่องหนึ่ง ไม่มีทางรู้ได้จริงๆว่าเขาจะเสียชีวิตในวันที่ 31 สิงหาคม เพราะไม่มีข่าวคราวเกี่ยวกับสุขภาพของเขา แต่ที่มากกว่านั้นคือ คาดว่าเขาจะเสียชีวิตจากการล้มและได้รับบาดเจ็บ ซึ่งไม่สามารถทราบได้ล่วงหน้า ไม่มีการเตือนล่วงหน้าหรือข้อมูลสำคัญ เช่น สุขภาพหรือสุขภาพของบุคคลใดๆอีกครั้ง เพียงเพื่อให้ชัดเจน คาดว่า พอล ไซมอนจะเสียชีวิตในวันที่ 31 สิงหาคม ใช่ และเขาอายุมากแล้ว ใช่ แต่คาดว่าเขาจะเสียชีวิตจากการล้ม และวันที่ดังกล่าว เป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นวันที่ 30 สิงหาคม ซึ่งหลังจากวันที่ปัจจุบัน วันที่โพสต์วิดีโอของคุณ คุณกำลังดูบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียและพิสูจน์ว่าวิดีโอนี้ถูกโพสต์ก่อนวันที่ 30 สิงหาคม และแน่นอนว่าไม่มีทางเป็นไปได้เลย ที่ฉันจะรู้ว่าพอล ไซมอนจะลื่นล้มในวันที่ 30 สิงหาคม และเสียชีวิตในวันถัดไป กล่าวอีกนัยหนึ่ง เมื่อคำทำนายนี้เกิดขึ้นจริง มันจะพิสูจน์ทุกสิ่งที่ฉันพูดในวิดีโอนี้ นั่นคือจุดประสงค์ของการทำนายนี้ที่มาจากพระเจ้า และแน่นอนว่าเพื่อพิสูจน์ว่าพระเจ้าคริสเตียนผู้ชอบธรรมในพระคัมภีร์ คือพระเจ้าที่แท้จริงยินดีต้อนรับ วิดีโอนี้ทำนายว่านักร้องนักแต่งเพลงชื่อดังพอล ไซมอนแห่งวงไซมอนแอนด์การ์ฟังเคิล คู่ดูโอจากยุค 1960 และ 1970 จะเสียชีวิตในวันที่ 31 สิงหาคม 2025 วิดีโอที่คุณกำลังดูอยู่นี้พิสูจน์ว่าคำทำนายนี้ถูกทำไว้ล่วงหน้าด้วยเหตุผลหนึ่ง เนื่องจากวันที่โพสต์วิดีโอบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย คุณกำลังดูสิ่งนี้อยู่ และอีเมลนี้ที่นี่ ตามที่คุณเห็นว่าเพิ่งแต่งขึ้น และเป็นการบันทึกคำทำนายนี้สำหรับวันที่ 31 สิงหาคม และการเสียชีวิตของพอล ไซมอน และอย่างที่เราเห็นที่นี่ มีการประทับเวลาที่นี่ในวันที่ 13 สิงหาคม โอเค ดังนั้นเหตุผลที่ทราบกันดีว่าพอล ไซมอนจะเสียชีวิตในวันที่ 31 สิงหาคมนั้นเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ตั้งแต่วันที่ 13 สิงหาคมเป็นต้นมา ในขณะนี้ไม่มีข่าวคราวใดๆ ในสื่อเกี่ยวกับสุขภาพของพอล ไซมอนเลย นอกจากข่าวคราวว่าเขาเพิ่งมีปัญหาปวดหลังและต้องยกเลิกคอนเสิร์ต1หรือ2คอนเสิร์ตหรือเลื่อนออกไป ฉันคิดว่าเขาคงยกเลิกไปแล้ว ฉันจำไม่ได้ แต่แล้วเขาก็กลับมาทัวร์คอนเสิร์ตต่อทันทีหลังจากที่เขาอยู่ตรงข้ามกับวงได้เพียง1หรือ2วันเพราะปวดหลัง และคนส่วนใหญ่ก็ไม่คิดว่าเขาจะตายเพราะปวดหลัง ดังนั้นโปรเจกต์นี้จึงเต็มไปด้วยความรู้ที่ว่าพระเจ้าทรงใช้พอล ไซมอนและการเสียชีวิตของเขา รวมถึงจังหวะเวลาการเสียชีวิตของเขาเป็นสัญญาณบอกเหตุสำคัญ ซึ่งเป็นที่รู้จักมานานหลายปีแล้ว 3 ปี 3 ปีแล้ว